สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของวัน ศุกร์ที่ยี่วันศุกร์ที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอีกไม่กี่วันก็จะขึ้นปีใหม่กันแล้วนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็ไปกันต่อ ในทุกๆภาวะครับ ในไลฟ์สดของ Voice of Ghost สิบสาม เรื่องหลอนจากคนแปลกหน้านั้นเราจะจัดรายการโดยที่ผมจะเป็นผู้ที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้รับการถ่ายทอดมา จากการได้ร่วมสนทนากับ The Ghost Sharer หรือเพื่อนๆที่มาเล่าเรื่องราวเรื่องเล่าเรื่องหลอน ให้เราได้ฟังกันนะฮะ สิ่งใดที่เกิดขึ้นนะครับก็อยากจะให้รู้ว่าเป็นเรื่องของโลกแห่งมายาคติ เราชาวชุมชนเสียงผี เราอยู่ในโลกแห่งมายาคติครับ กรุณารับชมรับฟังโดยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างสูง ถ้าเกิดว่าท่านยังเป็นเยาวชนอยู่อาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครอง มาร่วมรับฟังกันในค่ำคืนนี้ครับ โดยรูปแบบรายการจะเป็นการที่ผมจะนั่งพูดโซโล่เพียงแค่คนเดียวแล้วก็นำเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆมา เล่าสู่กันฟังในค่ำคืนซึ่งไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นค่ำคืนไหนเป็นหลัก แต่ที่แน่ๆ จะมีเรื่องเล่า ให้กับทุกท่านได้ฟังกัน และเราก็สามารถที่จะไปฟังย้อนหลังผมจะแบ่งเป็นคลิป คลิป ลงไว้ในช่อง YouTube เท่านั้นนะฮะ อืมเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็น Original Content ที่เกิดขึ้นเฉพาะใน YouTube เท่านั้นครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของคุณสา คุณสาเรารู้จักกับคุณสาผ่านทางด้านของโซเชียลมีเดีย แล้วคุณสานั้นอาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์อยู่มาสักได้ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ เธอบอกว่าเธอเป็นผู้ที่มี sixth sense หรือสามารถที่สัมผัสกับวิญญาณหรือเรียกว่าเห็นผี แบบ เป็นตัวเป็นตนเป็นเนื้อเป็นหนัง ในบางครั้งก็ไม่สามารถแยกออกได้ เราสนทนากันหลายเรื่องนะฮะ แต่เรื่องหนึ่งที่ต้องถามไปว่าแล้วเหตุผลใดอ่ะ คุณสา ถึงเป็นคนเห็นผีได้ ย้อนเวลากลับไปหลายต่อหลายปีครับ ในช่วงที่คุณสา อายุได้เพียงแค่ห้าขวบ สมัยนั้นอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละครับนะ คุณสาจำได้ว่า มี เรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้เธอไม่สามารถจะลืมเลือนได้เลย ในวันนั้น คุณป้า พาเธอเดินทางไปต่างจังหวัดครับ ไปกันแค่สองคนคุณป้ากับหลานก็คือคุณสา คุณป้าบอกว่าจะเดินทางไปยังบ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีงานงานหนึ่งเป็นของญาติพี่น้องเรานี่แหละ ที่จะพาไปให้ทำความรู้จักกัน การเดินทางในสมัยนั้นนะครับ ก็เป็นการเดินทางด้วยความยากลำบาก เหน็ดเหนื่อย ต้องต่อรถ ต้องเดิน แล้วก็ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถสองแถว จากการออกจากบ้านตั้งแต่เช้า ต้องใช้เวลาเดินทางค่อนข้างมาก กว่าจะไปถึงก็เย็นย่ำแล้ว ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านั้นเกิดขึ้นมากครับ กับสองคนก็คือป้ากับคุณสาที่เป็นหลาน คุณสาจำได้ครับว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้ขนาดใหญ่ เป็นบ้านยกใต้ถุนสูง ผู้คนในวันนั้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใส่เสื้อผ้าสีออกทึมๆ บางก็ใส่สีขาวลายดอกไม้ บ้างก็ใส่ชุดดำแบบเรียบๆ ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลย คุณป้าก็พาสาเดินไปสวัสดี อันนี้คุณยาย อันนี้คุณน้า อันนี้คุณอา เขาก็ไหว้ไปทำความรู้จักไป แต่ด้วยความประสีประสานะครับ คุณป้าก็เลยพาคุณสาเนี่ยไปอาบน้ำแต่งตัว เพื่อจะเตรียมตัวเข้านอน เวลานั้นก็ประมาณสักพลบค่ำละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบ แต่ให้เข้านอนแต่หัวค่ำ คุณป้าพาคุณสาเดินขึ้นฮะไปที่ชั้นบนของบ้าน มันเป็นบ้านไม้หลังนึงครับ เป็นบ้านไม้เก่าๆหลังนึงจำได้เลย เป็นลานโล่งๆ มีไฟสักดวงหนึ่งสลัวๆอยู่ มองไปเนี่ยทางซ้ายมือก็จะเห็นห้องห้องหนึ่ง ลักษณะก็คือเป็นห้องนอน ญาติผู้ใหญ่บอกว่าให้ทางป้าและก็สานอนในห้องนี้นั่นแหละ เป็นส่วนตัวที่สุดแล้ว ที่เหลือนั้นก็จะมีแขกเหลือนอนอยู่ข้างล่าง แต่แปลกนะครับ ผู้คนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ไม่เห็นมีใครสักคนขึ้นมานอนบนนี้เลย ตอนนั้นสาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ ด้วยความเป็นเด็ก เปิดประตูเข้าไป เป็นประตูไม้ บิดลูกบิดเข้าไปนะครับ บรรยากาศในห้องเป็นบรรยากาศที่เรียบง่าย พื้นไม้ เตียง แล้วก็มีมุ้งที่ครอบเตียงอยู่ เฟอร์นิเจอร์ก็มีแค่ สองสาม ชิ้นเท่านั้นเอง มีไฟอยู่ดวงหนึ่งตรงหัวเตียง เปิดเป็นไฟสีส้ม สลัวสลัว ตรงหัวเตียงก็เป็นหน้าต่าง ซึ่งตอนนี้ก็ปิดหน้าต่างเอาไว้ คุณป้าเห็นว่าห้องมันค่อนข้างอับ ก็เลยไปเปิดหน้าต่างครับ เพื่อให้ลมระบายเข้ามา สาจำได้ดีครับว่าตอนที่เปิดนะครับหน้าต่างเนี่ย ลมก็พัดไหลเข้ามา ก็รู้สึกเย็น แต่ก็มีการเปิดพัดลมด้วย เพื่อให้ลมมันระบายนะฮะ ตอนนี้สาเนี่ยอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อย ป้าก็บอกว่า น้องสา เดี๋ยวน้องสาเดินขึ้นเตียงไป ไปนอนบนเตียงนะลูก แล้วเดี๋ยวป้าปิดมุ้งให้ ส่วนป้าจะขอตัวไปอาบน้ำสักครู่หนึ่ง หนูอยู่ตรงนี้คนเดียวก่อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวป้ามา คุณสาก็เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร ได้ค่ะ ก็ปีนขึ้นไปอยู่บนเตียง วางผ้าวางหมอน เตรียมที่จะนอน สักช่วงหนึ่งนะฮะ ป้ากลับมา พอป้ากลับมา เปิดประตูเข้ามา ไม่พบว่าสาอยู่บนเตียงแล้วครับ มองซ้ายมองขวา สาไอ้ลูก อยู่ไหนลูก ก็ได้ยินเสียงอืออือเออเอออยู่ อยู่ตรงปลายเตียงครับ แต่อยู่ตรงพื้นปลายเตียงมุมสุดของห้อง มีผ้าห่ม มีหมอน แล้วก็มีตัวน้องสานี่แหละครับ นอนขดคู้ตัวอยู่ตรงมุมห้อง ป้าก็เดินเข้ามาถามว่า สา ทำไมหนูมานอนตรงนี้ลูก ทำไมหนูไม่ไปนอนที่เตียง สาเล่าให้ฟังนะครับว่าเธอจำได้ดีเลย ว่าหลังจากที่ป้าเดินออกไปจากห้องแล้วเนี่ย เธอกำลังจะนอนละ หันซ้ายมาตรงเตียงครับ เพราะรู้สึกว่ามีรอยมีความแรงกดบุ๋มมานิดนึง เป็นร่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง แก้มตอบ ตัวผอมมาก ใส่ชุดนอนสีฟ้า แต่ที่จำได้แม่นยำเลยก็คือว่าไม่มีผมอยู่ที่ศีรษะเลย หัวล้านทั้งหัว เขานั่งจ้องมองหน้าสาและพูดขึ้นมาว่า ออกไป ออกไป อย่ามานอนตรงนี้ ฉันไม่ให้แกนอน แกไปนอนที่อื่น ออกไป ด้วยความตกใจนะฮะ สาก็นึกว่าที่นี่เป็นที่นอนของพี่เขา ก็ไม่รู้จะไปไหน แล้วก็ไม่กล้าเปิดประตูห้องออกไป ในขณะที่โดนไล่ ก็เลยหยิบหมอนกับผ้าห่ม เดินมานอนอยู่ตรงมุมห้อง เด็กผู้ชายคนนั้นนั่งมองหน้าสา จ้องตาตลอดที่เธอเดินไปนะครับ จนเธอก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยล้มตัวหลับตานอนไป จนป้าเดินมาปลุกนี่แหละ ป้าได้ฟังนั้นก็รู้สึกว่า อืม ใช่เหรอลูก ลูกอ่อนเพลียไปหรือเปล่า ลูกคิดมากไปเองหรือเปล่า ในนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยลูก ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย แล้วทั้งคู่ก็นอนครับ พอใกล้ๆจะรุ่งสาง เกือบๆจะเช้า จู่ๆ ป้าก็ปลุก สาตื่นลูก สาตื่น ตื่น สาก็ตกใจครับ เรากลับกันเถอะลูก รีบอาบน้ำแต่งตัว เรากลับกันเลยดีกว่า สาก็ด้วยความงงครับ แต่ก็ด้วยความเป็นเด็กครับ ห้าหกขวบ ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แต่งตัว แล้วก็ตามป้า ญาติพี่น้องก็ถามว่า เอ้า เป็นไรจะกลับแล้วเหรอ ไม่อยู่ร่วมงานกันก่อนเหรอ ป้าบอกว่า มีธุระด่วนจ้ะ มีธุระด่วน ต้องรีบกลับก่อน ยังไงไว้โอกาสหน้า ค่อยเจอกันนะ ด้วยความลุกลี้ลุกลนอย่างมาก ชาวบ้านก็พาป้ากับสานะครับ ขึ้นรถสองแถว นั่งรถบขส.กลับมาที่บ้าน โดยที่ไม่พูดเรื่องนี้อะไรกับสาเลย เหตุการณ์นี้ผ่านไปแปดปี จนวันที่สาอายุได้ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ ครับ ในระหว่างที่กำลังเปิดอัลบั้มรูปเก่าๆดูกัน ก็ไปสะดุดเอากับอัลบั้มรูปของบ้านหลังนี้ฮะ จำบรรยากาศของบ้านหลังนี้ได้ จำคุณยายได้ จำคุณตาได้ จำผู้คนได้ ก็เลยนึกเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็ถามป้าว่า ป้า หนูอยากรู้จังเลยว่าเราได้อยู่ถึงวันไหนอ่ะ แต่หนูจำได้ว่าป้าปลุกหนู ให้ต้องรีบกลับแต่เช้า เรื่องมันเป็นยังไงเหรอจ๊ะป้า ป้าก็บอกว่าหนูจำเรื่องราวได้ด้วยด้วยด้วยเหรอลูก หนูอายุยังน้อยอยู่เลยนะ หนูจำได้ หนูจำได้ดีเลยป้า ป้าก็ถอนหายใจสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่า ในระหว่างที่นอนอยู่คืนนั้นน่ะ ตอนที่ป้าถามหนูอ่ะ แล้วป้าก็กังวลใจ แต่ป้าก็ไม่คิดอะไรมากหรอก ก็นอนไป เอาหนูมานอนข้างๆ ตรงหัวเตียงอ่ะ หลับไปใกล้รุ่งเช้า มีเสียงดังโครมคราม ตึกตัก แล้วก็เตียงมันก็เขย่าไปเขย่ามา ป้าก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยลืมตา หนูรู้ไหม ตัวหนูน่ะ ปีนออกไปจากนอกหน้าต่างแล้ว กำลังจะกระโดดออกจากหน้าออกนอกหน้าต่างน่ะ ป้าตกใจมาก เข้าไปคว้าตัวหนูไว้ได้ทัน แทบเกือบจะจับไว้ไม่ได้ ดีนะยังจับตรงช่วงขาได้อยู่อะ ไม่งั้นหนูคงตกไประบาดเจ็บหนักมากเลย พร้อมกับได้ยินเสียงประหลาด คล้ายๆเหมือนเสียงใครสักคนหนึ่งเหมือนเด็กอะ หัวเราะใหญ่เลยอะ หัวเราะด้วยความดีใจมากๆ ป้ามองซ้ายมองขวา ไม่เจอใครได้ยินแต่เสียงนี้ ตกใจมาก ก็เลยรีบปลุกหนูอะ แล้วก็รีบกลับตอนนั้นเลย สาก็เลยนึกขึ้นได้ครับว่า คุณป้ารู้ไหม ตอนแรกอะ พี่ผู้ชายคนหนึ่งอะเขามาไล่หนู ให้ไปนอน อยู่ตรงอื่น อย่ามานอนบนเตียง แต่ป้าก็พาหนูขึ้นมานอนที่เตียงเนี้ย แล้วระหว่างที่หนูหลับไปอ่ะ เขาก็มาปลุกหนู ยื่นหน้าเข้ามา หนูจำได้เลย ชุดนอนสีฟ้า ตัวผอมๆ แก้มตอบ หัวล้าน จ้องมาที่หน้าหนู แล้วพูดว่า มึงออกไป มึงออกไป ถ้ามึงไม่ออก กูจะโยนมึงออกไป แล้วเขาก็จับหนู ดึงหนู หนูพยายามต้าน หนูพยายามฝืน แต่มันก็ไม่มีแรงจะฝืน เขาอุ้มตัวหนูขึ้น แล้วก็พยายามจะเขวี้ยงหนูออกนอกหน้าต่าง หนูพยายามฝืนจนสุดแรงแล้ว แล้วหนูก็สะดุ้งตื่น พบว่าป้ากอดหนูอยู่ ป้าได้ยินอย่างนั้นนะครับ ก็แทบจะไม่เชื่อหูตัวเองเลยว่า เรื่องราวนี้มันจะสัมพันธ์กันได้ขนาดนี้ ป้าได้แต่นั่งถอนหายใจ แล้วก็เล่าเรื่องราวให้สาฟังว่า หนูรู้ไหม ว่าทำไมเราถึงเดินทางไปที่นั่นในวันนั้นกัน ในวันนั้นเนี่ย มันเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยวันการจากไปของลูกของญาติเรา เขาอายุยังน้อยอยู่เลย สิบกว่าขวบ เขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวลูก เขาป่วยมาก เขาผอม แล้วเขาก็ได้รับยาทำให้ไม่มีผมเลย อยู่ที่หนังศีรษะเลยไม่มีเลยนะลูก แก้มก็ตอบ ตัวก็ผอม และเขาก็จากไป ทั้งๆที่ใส่ชุดนอนอยู่ ก็ชุดนอนสีฟ้าที่หนูพูดนั่นแหละ ป้าก็นึกสงสารเขา เมื่อครบร้อยวันก็จะมาร่วมบุญ แต่ห้องที่เราไปนอนนะลูก มันก็คือห้องของพี่เขานั่นเอง พี่เขาคงห่วงที่นอนมากๆเลยอะ แล้วก็เลยไม่มีใครอะกล้าขึ้นไปนอนเลย แต่ก็คงเห็นว่าเราเป็นเด็กเนาะ ก็คงไม่มีอะไร ก็เลยไปนอนที่นั่น โดยที่เราไม่รู้เลยลูกเอ้ย ว่าเราไปนอนทับที่เขา เขาคงไม่พอใจ ป้าก็เลยพาหนูกลับก่อน ไม่ได้อยู่ร่วมงาน และนี่ก็เป็นเรื่องแรก เป็นความรู้สึกแรก ที่สารู้สึกว่าตัวเองสัมผัสได้กับวิญญาณ สัมผัสได้กับความน่ากลัวของสิ่งที่เราเรียกว่าผี เป็นครั้งแรก และหลังจากนั้นนะครับ คุณสาก็เริ่มที่จะเห็นผีวิญญาณมาโดยตลอด เรื่องราวเรื่องนี้ก็อาจจะสอนให้เราได้รู้ว่า ว่ากันว่าการที่เราไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหน การที่เราไปนอนที่นอนใคร เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่ก็ได้ จนมีความเชื่อนะครับ ว่าเวลาเราไปนอนที่โรงแรม หรือไปนอนต่างถิ่น เราก็ใช้วิธีการซื้อที่นอน เอาแบงค์ยี่สิบ เอาเหรียญห้า เอาเหรียญสิบ ขอซื้อที่นอนไว้ เพื่อให้เราผ่านพ้นในการนอนในค่ำคืนนั้นไปได้ และนี่คือเรื่องราวของคุณสาที่เรามาถ่ายทอดให้ฟังกัน ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Voice of Ghost สิบสาม อันนี้ไว้นะครับ ก็ผ่านไปเรื่องแรกนะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ก็ผ่านไปเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับนะ ผมเองเนี่ยก็มีประสบการณ์นะครับ ได้มีการฟังเรื่องราวเรื่องเล่า เรื่องหลอนเรื่องผีนะครับ มาโดยตลอด เรื่องผีที่ชอบมากๆเลยคือเรื่องผีที่ได้ยินได้ฟังมาจากคุณแม่ คุณแม่ของผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่เป็นคนเห็นผี แล้วก็มักจะเห็นผีในวัยเด็กด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยครับ ซึมซับเรื่องราวเรื่องเล่า เรื่องผีเนี่ยจากคุณแม่มาตั้งแต่เด็กๆ จนทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องผีมันก็เหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา หลายต่อหลายครั้งนะครับ เรื่องราวเรื่องเล่าเนี่ยมันก็มีความน่ากลัว มีความสยองอยู่ในตัวของเขา ก็อยากให้ทุกคนนะฮะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วย อันนี้ก็จบไปแล้วหนึ่งเรื่องนะฮะ เรื่องราวที่ผมถ่ายทอดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยครับจะมีการนะครับกลับไปนะฮะใช้นะครับในการที่จะเอามาตัดต่อตัดแต่งกันนะครับอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบเนาะอันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ในเรื่องของการทดสอบไลฟ์นะครับ ขอบคุณนะฮะที่รับชมรับฟังกัน ขอบคุณมากครับนี่คือบวกอะไร เริ่มโพลเริ่มช่วงถามตอบนะฮะอ่าแชร์ แล้วจบไลฟ์ยังไง จบไลฟ์คือกากบาทเหรอปึ๊บ